สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หนุ่ม biker style นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันใหม่ของผมนะครับพงได้มาใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ อาจจะย้อนหลังนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้รีวิวเรื่องรถใหม่เนาะเพราะว่าเราเป็นคนชอบรถมือสองก็คือ จะพยายามหาด้วยราคาที่เราพอจะเอื้อมถึงได้ อันนี้ก็เหมือนกับมาทำให้เพื่อนๆดูว่า เออ ตอนเนี้ยรถมือสองอ่ะมันมีอะไรน่าเล่นมั่งแล้วช่วงเนี้ยหน้าฝนแล้วนี่รถหน้าฝนตกใช่ไหมถ้าฝนตกเราก็ต้องนึกถึง ถ้าใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วต้องแนะเอ่อต้องชอบรถวิบากแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะแนะนำคร่าวๆนะ อ่ะ อันนี้เป็น Honda CRF สองร้อยห้าสิบ Rally นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Rally ต้องบอกว่าเป็นตัวถ้าใครชอบแบบเดินทางนะครับ เดินทางไกลๆ ลุยก็ได้ Enduro เบาๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าถึงกับลงสนามนะครับ อันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่า ด้วยดีไซน์นะครับ เดี๋ยวผมขยับรถแป๊บนึง เหมือนมันจะจมลงนะ เพราะตอนนี้
มันก็เหมือนกึ่งกึ่ง touring หน่อยอะเนาะ
ใช่ใช่เหมือนกึ่ง touring นะอ่ะ
มีชิวหน้าสูงๆอะไรเงี้ย
ใช่นะครับ ก็มันกึ่งกึ่ง touring นะครับ เอ่อมันจะมีตัว L ตัวหน้ากากเล็กนะ รถวิบาก อันนี้ก็จะออกแนว touring นิดนึง มีชิวหน้าสำหรับใครที่ชอบแบบว่าไม่ให้ลมปะทะเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ มีอะไรบ้างนะ ก็คือ ส่วนประกอบเขาอ่ะเริ่มจากข้างหน้าเลย ตัวนี้ก็ ไฟหน้านะ จะมีลักษณะกลมกลมอย่างนี้หน่อยนะ
อันนี้มันแต่งปะ Kevlar เนี่ย
ไม่ได้แต่งนะ อันนี้มาจาก ศูนย์เลย
ศูนย์มาอย่างนี้เลย
ใช่ศูนย์เลยมาอย่างนี้เลยครับ
บ้า
เป็น
เฮ้ยมันออกนิ่มๆนะ
ใช่เป็นลายเป็นลาย Kevlar อ่านิ่มๆนิ่มๆใช่ใช่เป็นยางๆนิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆอ่ะเหมือนยางๆเลย เออสวยสวย
อ่าอ่า ก็ตัวนี้ลืมบอกไปว่าเป็นโฉมปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
สองพันสิบเจ็ด
อ่าผมก็ได้รถมาก็กี่ปีละสี่ห้าปี ซึ่งตอนนี้มันก็มีตัวสามร้อยแล้วล่ะ
ไม่ใช่ได้รถมาสี่ห้าปีรถแล้วเพิ่งได้
เออ รถเพิ่งได้แต่รถออกมาแล้วสี่ห้าปี
เออรถออกมาแล้วสี่ห้าปี
เออก็นะ สำหรับ
อันนี้ไฟสูงไฟต่ำหรือไง
อันนี้มันเป็นไฟสูงไฟต่ำ
ไฟสูงอันไหน
อ่าไฟสูงอันนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นไฟที่เวลาเราสตาร์ทเนี่ยเปิดกุญแจปุ๊บติดเลย
อ๋อ
อ่าอันนี้คือเป็นเป็นเป็น
เป็น daylight เลย
daylight เลยไฟต่ำ
เป็นไฟเลยแหละ
เป็นไฟเลยใช่แต่ตัวนี้จะเป็นไฟสูงเนี่ยเราเปิดได้
เออ อันนั้นไฟเลี้ยว
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะครับ นี่สวิตช์ไฟสูง
อ่า แจ๋ว
อ่า อย่างนี้นะครับ
คือดีไซน์เนี่ยทำมาแบบไม่ให้มันเท่ากันนะ
อ่าต้องบอกว่าก็ให้สะดุดตานิดนึงนะ
เออให้แบบเออเว้ย
ผมคิดว่าทำให้สะดุดตา
อืมให้มันเป็น character หน่อย
ใช่นะ
บางคนหน้านี่เดิมไหมฮะ
บังโคลนหน้านี่เดิมครับ เดิมแล้วก็ตัวนี้
แล้วสติกเกอร์นี่คือแปะใหม่เหรอ
ใช่สติกเกอร์ตัวนี้คือเจ้าของเดิมครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีเลยก็คือได้สติกเกอร์ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ตัวหนาด้วย
อ้าวเหรอ
ซึ่งลายเดิมจะไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นลายแต่ง
อ่า
อ่าเราก็หาซื้อได้ทั่วไปหรือว่าสั่งร้านทำได้ ก็องค์ประกอบ อ่ะเอาพูดถึงเครื่องก่อนก็ได้
อืม
เครื่องก็สองร้อยสี่สิบเก้าซีซี
อือฮึ
นะมีกำลังที่โอเคเลยสำหรับสายเข้าป่าเนี่ยผมว่าผมว่าพอนะ
เหลือ
เหลือเหลือนะใช้ใช้งานได้ดี ส่วนเรื่องความสูง นี่ผม ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าอ่ะ เราจะไม่บอกความสูงของรถนะครับเพราะเราจำไม่ได้
เออ
<laughs> เราจะให้คอมดูให้ดูเลยอันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะ
ก็ลองเต็มเท้า
อ่าเต็มเท้านะใส่รองเท้าด้วยก็
ได้อยู่
โอเคอยู่นะแต่จะเป็นช่วงที่แบบถ้าเนินไม่เท่ากันมันก็จะไอ้นี่หน่อย
ก็บิดเอา
อ่าบิดเอานะอ่า
โช้คหน้า upside down นะครับ
โช้คหน้าเป็น upside down ใช่ อ่าส่วนตัว
ไอ้ตัวกาดโช้คนี่มีมาเลยปะเรื่องของแต่ง
มีมาเลยครับ
มีมาเลย
เดิมๆมีมาเลย
อืมแต่
นี่
crash bar ซื้อ
crash bar นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม
อ่าและและอันนี้
นี่ใส่ เหมือน
อันนี้คือของเดิม
อันนี้มีมาอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้คือมีมาอยู่แล้วอันนี้ที่เพิ่มก็คือมีตัว crash bar ตัวนี้
ไฟ
แล้วก็ไฟ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็เป็นพวก การ์ดการ์ดแฮนด์อ่าแล้วก็เป็นโฟมรองตรงตรงตรงแฮนด์นิดนึง
กัดมือกัดแฮนด์ อือฮึ
กันแบบเวลาเหมือนกับ รถมันชกอ่ะ
อ่า
เวลาปุ๊บหน้าอกอาจจะกระแทกอันนี้ป้องกันได้นะครับ อ่าอันนี้ผมแต่งแบบสไตล์แบบ touring นะครับมีที่ชาร์จบงชาร์จแบต ยู เอส บี นะครับมีที่ชาร์จแบตนะครับนี่
อ๋อ แต่พวกนี้อุปกรณ์เสริมก็ใส่เอาอันนี้น่าจะเป็นไฟหน้าเมื่อกี้นี่ใช่ไหมไฟ
อ่าใส่ ใช่ไฟเมื่อกี้ใช่
ไฟเล็กไฟเล็ก
ใช่
สว่างอยู่นะครับเห็นตัวเล็กๆเนี่ย
สว่างฮะนี่ ก็อ่ะ ย้อนกลับมานิดนึงเครื่อง
กระจกเนี่ย
กระจกนี่มาเพิ่ม
มาเพิ่มเปลี่ยน
ของเดิมมันจะเป็นยาวๆเราไม่ชอบยาวๆเราชอบแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใส่แบบเล็กๆพอ
อ่า
อ่า
โช้คหลังเดิมไหมครับ
อ่ะโช้คหลังเดิมแต่ว่าน่าจะเซ็ตน้ำมันมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นะ
เซ็ตทำไมอ่ะ
เพราะว่าให้มันมีความความหนืดมากขึ้นเพราะว่าของ
อ๋อเดิมๆมันจะนิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ของเดิมมันเนี่ยจับตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบยุบแบบวบไปเลยอ่ะ
อ๋อยุบเลย
อ่าอันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเซ็ต
อันนี้คือแข็งไปเลย
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันจะ ดูดมากลับนิดนึง
พอเนืดๆหน่อย
อ่าหนืดๆหน่อยหนืดๆหน่อยนะครับ
อ่าฮะ
อ่าซึ่งว่ามันก็จะช่วยในการขับขี่นะไม่สะบัด
โช้คเดิมเป็นโช้คอะไรเนี่ยโช้คก็เดิมๆนะไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่ วาย เอส ไม่ใช่ Öhlins
ไม่ใช่ครับเป็นโช้คเดิมครับ
อ่า
ติดติดกับรถแหละฮะยางก็เป็นยางเดิม
อันนี้ยางเดิมติดรถเหรอ
ใช่ไม่ได้ติดรถนะน่าจะเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วแต่เป็นใช้ยี่ห้อเดิมสเปคเดิม
อ่า สเปคเดิม
เป็น ไอ อาร์ ซี
อืม
อ่านะ
ท่อก็นี่ท่อเดิม
ท่อเดิมครับ ขี่เงียบๆมาดีแล้ว
ใช่นี่ทะเบียนไม่มีนะเพราะว่าซื้อรถผีมา
<laughs> ทะเบียนมีครับแต่เรายังยังไม่ได้ติดครับ อ่ายังขอแบบซิงๆก่อนเพราะว่าขี่แถวบ้าน
อันนี้เราวิ่งเข้าไร่เข้านา
ใช่
นะ
นะ ก็
ถังน้ำมันกี่ลิตรครับ
ถังน้ำมัน สิบสามลิตร
สิบสามลิตร
อ่าถังน้ำมันตัวนี้นะครับจุได้สิบสามลิตร
แก๊สโซฮอล์สิบสามลิตรอ่าดูหน้าปัดเรือนไมล์มีฟังก์ชันอะไรบ้างฮะ
แก๊สโซฮอล์ดูดูหน้าปัดหน่อย ตอนนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ต้องบอกว่าตอนที่ผมรีวิว CRF สามร้อยไปนี่คือ option เยอะมาก
อืม
แต่ตัวเก่านี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไมล์แม่งก็โคตรเหมือนเหมือน เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะนะ
เออ
ก็ดูนะ ไม่มีอะไรเลยครับ
เอส
ก็เป็นกิโลรวม วิ่งวิ่งคันนี้วิ่งมาหมื่นเจ็ด
อ่า อือฮึ
นะครับ แล้วก็เนี่ย
มีเวลา มีน้ำมัน
อ่ะมีเวลามีน้ำมัน มีวันรอบ
วันรอบ
แล้วก็มี
ความเร็ว
บอกความเร็ว อ่ะ
บอกตำแหน่ง บอกเกียร์หนึ่งสองสามไหม
บอกไม่ไม่บอกไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเกียร์ไม่มีไฟบอกเกียร์
บอกว่าไฟสูงไฟต่ำ
ใช่ ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
ไฟมาก
เนี่ยไฟเลี้ยว แล้วก็จะมีนี่เห็นแวบๆน่าจะเป็น
อ่า
engine เครื่อง
อ่า ใช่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 
อ่าแต่นี่มันไม่ดูไฟมา
อ่า
อันนี้ อันนี้ความร้อน เออ มีความร้อนด้วย
เออมีความร้อนด้วย
นี่มีความร้อนเห็นเห็นอยู่ มีความร้อนถ้าร้อนปั๊บมันก็จะขึ้นมาใช่
เออ มันจะขึ้นนะ อ่า ก็ที่ปรับได้ก็มี trip A trip B
อือฮะ
แค่นั้นนะครับ ไม่ได้
ง่ายๆ standard เลย
standard เลยอ่า
ใครๆก็รู้ตรงนี้
ใช่
อันนี้อะไรอ๋อ option เสริมเฮ้ยอันนี้มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไร อ่า มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้เป็นบาร์แบบให้
แบบเอาไว้คีบได้
ใช่
ติด GoPro ติดกล้อง
ไม่ว่าจะเก ใช่ จะติดโทรทรงโทรศัพท์อะไรได้ได้หมดเลย
เอออันนี้ดีอันนี้ดี เออ แจ๋วแจ๋ว
นะครับ อ่า ก็โดยรวมแล้ว ถ้าใครหารถมือสองอ่ะ
อือฮึ
ผมว่าตอนนี้นะสองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็คุ้มอยู่ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ก็ไม่ถึงแสนอะ
อ่า
อยู่ประมาณแปดเก้าหมื่นเอาง่ายๆแปดเก้าหมื่นนะหาซื้อได้เลย
แจ๋ว ได้มีขี่แล้วแปดเก้าหมื่นกำแสนนี่เหลือของแต่งด้วยเหลือเงินแต่ง
ใช่ถ้า ใช่ ถ้าของแต่งอ่ะ เอ้ย ไม่ ถ้าของใหม่อ่ะแสนเจ็ด
ของใหม่แสนเจ็ด
อ่าเรา
นี่ลดมาแสนหนึ่ง
ใช่เราก็
โอ้โห
ประหยัดงบนิดนึงนะ
อ่า
ก็เล่นรถมันก็ไม่ถือว่ามันตกรุ่นนะสำหรับใครที่ชอบก็ผมว่าเป็นรถที่คุ้มนะ เอ่อ CRF เรื่องอะไร เรื่องน้ำมัน มันประหยัด อ่า อะไรก็ถูก
service ศูนย์ก็เยอะแยะ
ใช่
Honda
นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองหาซื้อมาขี่เล่นกันได้
อืมอันนี้
นะครับตัวนี้
ระบายความร้อนพัดลม เห็นพัดลมใช่ไหม
ใช่แล้ว ตัวนี้เป็น ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ
อ่า
นะครับ มีหม้อน้ำ
แล้วก็มีพัดลมข้างหลัง
อ่ะ ตัวนี้หม้อน้ำจะอยู่ด้านซ้ายเป็นตัวเก่า
เป็นตัวเก่า
ถ้าตัวใหม่หม้อน้ำมันอยู่ด้านขวา
ใช่
เขาให้เหตุผล
อันนี้อยู่ฟากเดียวนะ
ใช่เขาให้เหตุผลว่าคนมักจะล้มข้างซ้ายบ่อย
อยู่ฟากเดียว ไอตัวใหม่เลยพัฒนาไป
ใช่ตัวใหม่เลยพัฒนาให้ย้ายหม้อน้ำไปอยู่ฝั่งขวา
อ่า
อ่านั่นนะ
แล้วถ้าเกิดคนล้มขวาบ่อยแล้วคราวเนี้ย
เออดิเนาะ
เออ
เขาคง คำนวณมาแล้วล่ะแต่แต่ทีนี้ว่าก็ไม่รู้
เขาคงเก็บสถิติอะ
อาจจะเป็นประธานบริษัทไปขี่แล้วชอบล้มข้างซ้าย <laughs> มันถึงอยากได้เปลี่ยนข้างขวาวะ
เอาจริงๆอ่ะการคนขับรถนะไม่ว่าจะบิ๊กไบค์หรืออะไรอ่ะคนอ่ะถนัดโค้งซ้าย
อ่าถ้าขวาจะไม่ค่อยเนาะ
เออสมัยเราขับเนี่ย
ไม่ค่อยกล้าลงไม่ค่อยเข้าอ่า
เวลาเราไปเที่ยวแบบเวลาไปเรียนเฮ้ยทำไมโค้งขวามันขัดขัด
ใช่
จริงคนส่วนมากถนัดโค้งซ้ายเลี้ยวซ้าย
ถนัดซ้ายจะ อ่า
เวลาพับก็พับซ้ายขึ้นรถก็เราขึ้นทางซ้าย
เพราะว่าแนวนี้มันไอ้นี่เหมือนกันนะก็คือเวลาเราเราจะเข้าโค้งอ่ะมันไม่ได้แบนเหมือนรถบิ๊กไบค์ที่จะต้องเอาเข้าลงนี้ป่ะ
อ่า
นี่มันต้องเอาขาลง
อ่าฮะ
แบบนี้ถ้าเราเข้าโค้งเงี้ยเหมือนแบบพักเท้าในความรู้สึกผมนะ พักเท้าคือเท้ามันจะไม่ได้อยู่ที่เบรก
อ่า
คือเราจะ ต้องใช้เบรกหน้ามันก็จะระแวงหน่อยเออเวลาตีโค้งแล้วมาเบรกหน้า
นั่นแหละ นั่นแหละ คือเราไม่ได้แบบว่าต้องเอนใช้ความเร็วเหมือนบิ๊กไบค์มันต้องเอาขาแบบเหมือนลองลองไว้
เออ ใช่ ใช่
อุปกรณ์พวกเบรก อ่าขา เท้าพักเท้าเบรกมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นยึกยือบางคนไม่ต้องอาจจะงงนะถ้าใครไม่ได้ใส่นี่เฮ้ยมันไม่มีลูกยางแถมมาหรอวะไม่ใช่ครับการลื่น
อ่า เออ ใช่
นี่อันนี้คือการลื่น
ใช่การลื่นแล้วเพราะว่าถ้าเราไปเจอโคลนเจออะไรเงี้ยถ้าเป็นเอ่อลักษณะพักเท้าที่มันมียางไม่อยู่นะครับ
อ่า อืม
ลื่นแต่นี่ครับมันจะเป็นแบบไว้จิกกับรองเท้าจริงๆอ่ะ
อ่าไอ้ลืมแซวรองเท้าใหม่นี่ว่านี่ใครอยากดูรีวิวรองเท้านะครับใครมาดู
นี่
ซี เอฟ ดูได้ที่ไหนครับผม
ตามเข้าไปดูในช่องหนุ่ม Biker Style นะครับ
ใน ในช่องนี้แหละคลิป
ช่องนี้แหละ
ก็ไม่รู้ว่าจะคลิปก่อนหน้านี้หรือคลิปหลังคลิปนี้
<laughs>
เราไปหาเอา
ลองหากันนะครับอ่า
เพราะ หาไม่ยากครับปีหนึ่งสองคลิป
<laughs>
<laughs> หาไม่ยากช่องนี้หาไม่ยาก
ครับ
เออและไอ้พวกของแต่งแพงไหม
เออ ของแต่งก็ไม่แพงนะอย่างพวก crash bar เนี่ยผมเห็นอยู่ก็ประมาณ สองพันเก้า
สองพันเก้า
เนี่ยตัวเนี้ย
ตรงรุ่นเลย
ใช่ตรงรุ่นเลยเนี่ยโอ้โหมันช่วยได้เยอะเลยนะตัวเนี้ยก็คือแบบ อย่างน้อยๆก็ไม่ถึงสีอ่ะ
เพราะเอาจริงรถพวกนี้ล้มอยู่แล้ว
เออมีโอกาสล้มอยู่แล้วเนี่ยเราถึงได้ต้อง
ลื่นมั่งอะไรมั่ง
ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้
พวกนี้แพงไหมกัดมือ
อันนี้ก็เป็นงานสำเนาก็อยู่ประมาณพันนึง
นี่
เออเป็นงานสำเนาเออเอเอเอ
งานสำเนา <laughs> สำเนาเกรดเอเออ
เออสำเนาเกรดเออ้าว
อยู่ประมาณพันหนึ่ง
อ่า
โอ้โห
เพราะแนวเนี้ยบอกเลยว่าขี่ไปแล้วมีโอกาสล้มแน่นอน
อืมชิวหน้าชิวเดิมอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ
ต้องป้องกัน อันนี้ของเดิมใช่
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเนาะผมว่า
ท่อถ้าคุณอยากแซดหูมีหลายค่ายมาก
อ่ามีหลายค่ายอยากได้แบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรก็ เลือกสรรก็ได้เลย มีราคาเริ่มต้นที่
เออ
สามพันห้าร้อย
อ่า
ถึง สองหมื่น สามหมื่น แล้วแต่ชอบเลย
จัดไปเลย
อ่า
โช้คเชิร์กก็อ่ะโช้คหลังก็ยังมีเปลี่ยนเยอะแยะ
มีเปลี่ยนเยอะแยะอะไร
ใครงบน้อยไปเซ็ตน้ำมันเซ็ตน้ำมันแพงไหม
จริง เซ็ตน้ำมัน อ่า ก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท
โอ้โหไม่แพง
พันกว่าบาทโช้คหลังนะ
เอาโช้คเดิมไป
ประมาณพัน
เอาโช้ค
พันหกพันเจ็ด
เอาเอาโช้คเดิมไป
ใช่ ไม่แพงไม่แพง
อืม
นี่ โอ้โหอะไร
โช้คหน้าเขาเซ็ตเซ็ตกันไหมหรือไม่เซ็ตส่วนมาก
ส่วนมากก็มีเซ็ตกันนะ
เซ็ตใช่ไหม
เซ็ตไปใส่พวก เอ่อ สปริง O-ring
โซนิก <laughs> โช้ค
ใส่โทโซนิกเหรอไม่ใช่
เอา เอาไม่ได้
ใส่สปริง O-ring แล้วก็พวกเซ็ตน้ำมันน่ะ ก็จะแล้วแต่คนชอบอ่ะ
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับคนที่ขับขี่แล้วแบบ เอ้ย บางที feel นี้อาจจะตอบโจทย์ตัวเองก็ได้อ่า
อ่า
เราคุมได้ บางคนอาจจะให้ต้องการความแข็งนิดนึงเพื่อไว้ไปโดดอะไรเงี้ย แต่ถ้า enduro เนี่ยก็คือผมว่าถ้าเซ็ตช่วงหน้าช่วงหลังหน่อยมันก็จะหนึบๆดีไม่ดิ้นนะ
แล้วแต่ชอบบางคนชอบนิ่มบางคนชอบหนืดชอบแข็งก็ไปจัดเอา
แล้วแต่ชอบใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิม อ่า เป็น เป็นสเตอร์เดิมอยู่ที่ให้มา สี่สิบมั้งข้างหลังสี่สิบข้างหน้าสิบสี่
อ่า สิบสี่สี่สิบ
อ่า
อืม
ก็เดี๋ยวเนี่ยโซ่มันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วล่ะ มีข้อตายบ้างแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เดี๋ยวทำคลิปให้ดู ก็เดี๋ยวจะว่าจะขยับเป็นสี่สิบสองนะ แล้วเดี๋ยวมาขี่ให้ดูว่า
อืม
เผื่อใครที่กำลังมองหาเนาะว่าอยากจะเปลี่ยนสเตอร์หลัง นี่ เดี๋ยวไปรู้รอดู อี พี หน้า เดี๋ยวทำให้ดูเผื่อว่าจะได้รู้ว่า
อืม
เฮ้ย ใส่สี่สิบสองเพิ่มฟันแล้วมันขี่ยังไง มันจะ smooth ขึ้นไหม มันจะต้นมันจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวให้ผมสั่งมาก่อน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู
เฮ้ยติดตามช่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ้า
เอ้ยไปเรื่อยเปื่อยโอ้โหช่องนี้มันโคตรเท่นะครับใครยังไม่เคยดูเข้าไปดูนะครับเนี่ยช่องนี้
ว <laughs> อ้าว เข้าไปดูนะครับ
ขับซาเล้งเที่ยวทั่วไทย
นี่ นี
สุดยอด เอฟซี
่
เขาเยอะจริงๆนะครับเนี่ย
<laughs>
แถวเนี้ยรถทงรถไถคูโบต้านะแปะติ๊กเกอร์กันหมดเลยนะครับ
นี่ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปฝากไปติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
สุดยอด ช่องนี้เขาเจ๋งครับ
อืม
นั่นแหละสวยงามนะครับผมยังไงถือว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่น่าเล่นรถไม่เก่ามาก
อ่า ใช่
ปีไม่เก่ามากราคาถูกแล้ว
ใช่ ราคาไม่ไม่ถึงแสนก็อย่างที่บอกอะแปดหมื่นเก้าหมื่นหาซื้อได้นะครับสำหรับตัวแรลลี่ ใช้สำหรับไว้ขี่ทริปไกลๆ
อ่า
ผมว่าโอเคเลย เหมาะสมไม่กินน้ำมันด้วยประหยัดน้ำมันนะครับ
ประหยัดมาก
อ่า
จริงรถพวกนี้ประหยัดเห็นมันรถเป็นตัวนี้เทคโนโลยีมันแบบสุดยอดนะครับ
ครับ
ประหยัดมากอ่ะฟังเสียงฟังเสียงหน่อย
อ่า ฟังเสียงอ่าท่อเดิมอ่า
ท่อเดิมๆรถเดิมๆมา
ท่อเดิมเนี่ย
นุ่มๆสบายๆหนีหนีออกจากบ้านได้
นุ่มๆเลยเนาะ <laughs>
อืม
นี่ท่อเดิมก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับ
แถว
โอเค
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ดูนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยสำหรับ อี พี นี้รีวิว CRF สองห้าศูนย์ Rally ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับสวัสดีครับ